สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะวันนี้อยู่กับดิฉันนยาและลุงแจ่มของเราคุณวิทูลค่ะท่านผู้ชมคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกไม่ถึง ยี่สิบ วันเราก็จะได้ผู้ว่ากทมคนใหม่นะคะ ขณะเดียวกันก็มีผลสำรวจของโพลต่างๆออกมาควบคู่กันไปด้วยเป็นระยะ ซึ่งบางครั้งก็มีผลต่อการตัดสินใจของคนหรือว่าบางครั้งไม่แน่ใจว่ามีผลหรือไม่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องของผลสำรวจหรือว่าโพลจากสำนักต่างๆกันว่าจะมีผลมากน้อยแค่ไหนกับการตัดสินใจของคนกรุงเทพนะคะวันนี้เราจะไปคุยกับผู้อำนวยการศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลจากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าดรสุวิชาเป้าอารีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ที่อาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
ยิ่งใกล้เข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
นะก็ดูเหมือนว่าโพลต่างๆจะออกมาเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนกัน
อะไรมันคือโพลฮะ
คือครับโพลก็คือการการสำรวจความคิดเห็นนะครับก็คือว่าทาง
อืม
อย่างอย่างปัจจุบันก็มีศูนย์โพลเยอะแยะ
ครับ
นะครับเขาก็จะไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนทีนี้วิธีการในการสำรวจก็จะแตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้หลักวิชาการเดียวกันเพียงแต่วิธีการเก็บข้อมูลเราจะแตกต่างกัน
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ ไอ้โพลเนี่ยมันก็คือการดูถึง ความเห็นของประชาชนความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
หรือว่าความรู้สึกหรือทัศนคติของประชาชน
ครับ
ณขณะนั้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เชื่อถือได้ไหม
เชื่อถามว่าเชื่อถือได้ไหมถ้าระเบียบวิธีวิจัยถูกต้องเ
อืม
อืม
ชื่อถือได้
ค่ะจริงๆเป็นหลักเป็นหลักวิชาการเหมือนเวลาทำ
นะครับเชื่อถือได้
ทฤษฎีทำวิจัยเนี่ยก็จะเป็นหลักการทำวิจัยเหมือนกัน
ใช่ครับคล้ายๆกันเลยนะครับ
สุ่มกลุ่มตัวอย่าง
ครับ
ค่ะ
ก็
มันขึ้นอยู่กับกลุ่มตัวอย่างใช่ไหม
คือคืออย่างนี้ครับ
ผลมันออกมามันขึ้นอยู่กับป๊อปที่เราไปเลือกมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับคืออย่างนี้การทำโพลเนี่ยนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าทำให้ถูกหลักนะครับคุณจะต้องกระจายกลุ่มตัวอย่างออกไป นะครับตามตามหลัก
ครับ อืม
วิชาการก็คือว่า จะกระจายไป เช่นสมมติว่ากลุ่มเรื่องไหนเช่นสมมติว่าเราทำเรื่องภาคใต้
อืม
อืมครับ
นะครับแล้วก็เราก็จะสำรวจสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ต้องกระจายแล้วก็ต้องเลือกกลุ่มตัวอย่างที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อืม
ค่ะ
หรือว่าสำรวจเรื่องของวัยรุ่นเราก็ต้องกำหนดกลุ่มตัวอย่างที่อยู่วัยรุ่นนะครับ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ สุ่มใช่ไหม
อ่านะครับ
สุ่มตัวอย่างออกมา
ครับผม
ใช่ไหม ให้มันเป็นตัวแทนของ
ครับ ครับ
อย่างเช่นเราจะบอกว่านักข่าวคิดยังไงอย่างเงี้ย
อืม ครับผมก็จะก็ไปหาตัวนักข่าว
ใช่ไหมเราก็ต้องหาตัวแทนของนักข่าวให้ได้
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
ถ้าเลือกถูกก็ถูก ถ้าเลือกผิดก็ผิด
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้องครับก็คือเราพยายามจะต้องอ่าลงไปที่ไอ้ตัวอย่างเนี่ยให้มันถูกต้อง
อืม ครับ แล้วทำไมเวลามีโพลทุกครั้งกับการเลือกตั้งเนี่ย
นะครับตามตามที่
มันจะต้องมีปัญหาทุกครั้ง
อืม
คือคือคนเขาคืออย่างนี้
พอออกมาหน่อยก็จะมีบอกไม่ให้ทำ พอออกมาหน่อยก็จะบอกจะจูงจมูกคนนั้นคนนี้
จะเป็นการชี้นำบ้างอะไรบ้าง
มันยังไงมันมันมันไม่ดีหรือไง
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมพูดให้ฟังนี่
ฮะ
คือโพลเนี่ยคือคนปัจจุบันเนี่ยคนทำโพลมันเยอะเยอะมากมีหลายศูนย์เมื่อก่อนเราก็จะเห็นจะมีมีสวนดุสิตมี
ฮะ
เอ แบค นะครับมี
ครับ
กรุงเทพเดี๋ยวนี้ก็มีนิด้าแล้วล่าสุดเห็นเห็นมีหลายแห่งเลยมีธุรกิจบัณฑิตหรือมีอย่างอะไรนะบ้านสมเด็จอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็มีกันเยอะมากขึ้น ที่พอผลโพลโดยเฉพาะอย่างยิ่งโพลถ้าเป็นโพลทางการเมืองโพลเวลามีการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ครับ
คนจะชอบมองว่าเป็นการชี้นำ
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ผมว่าจริงๆไม่ใช่
บางครั้งถึงขั้นว่ามีการมองในแง่ลบว่าโพลเนี่ย บางสำนักเนี่ยถูกนักการเมืองซื้อบ้าง หรือว่าเป็นการชี้นำบ้าง
อืม
ไม่น่าจะจริง หรือว่าเอนเอียงไปเข้า ไปเข้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งบ้าง จริง จริง จริงๆแล้วเนี่ย มัน มันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
คืองี้ขึ้นอยู่กับสำนักโพลนั้นเนี่ยมีวิธีการทำอย่างไร
อืม
ครับ
วิธีการทำจะเป็นตัวบอก
ค่ะ
นะครับว่าว่าที่คุณทำโพลมาเนี่ยมันเป็นธรรมหรือเปล่ามันถูกต้องตามหลักการไหมมันอยู่ที่วิธีการทำอ่ะเช่น
ค่ะ
อืม
สมมติสมมติสมมติว่าถ้ามีสำนักโพลสักสำนักหนึ่งต้องการจะทำโพลแบบเอ็นเอียง
ครับ
อืม
ถามว่าทำได้ไหมทำได้ทำไมจะทำไม่ได้
โดยอิงหลักวิชาการ
นะครับ
ก็ดึงก็ดึงแรนดอมที่
ที่ทำนั่นแหละแต่ว่าก็
ก็ใช่ถูกต้องครับก็
เราอยากจะอยาก
อา
คือเช่นสมมติว่า
จะอยากจะสำรวจ
เอาเฉพาะกลุ่มที่ที่ที่
อ่าเราเราเช่นสมมติว่า
ใช่ไหม
เชียร์
สมมติว่าอ่าเรารู้ว่ากลุ่มเนี้ยอ่ากลุ่มเนี้ยเชียร์พรรค A
ค่ะ
แล้วก็เน้นสำรวจกลุ่มนี้มากหน่อย
อืม
มัน
อืม
ผลออกมาก็
ก็ทำได้
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผลมากมันก็วิ่งไปทาง
อยู่แล้ว
A ทีนี้
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าทำอย่างนี้ได้ประโยชน์อะไรผมบอกเลยว่าไม่ได้ประโยชน์
ค่ะ อืม
สำนักโพลไม่ได้ประโยชน์
ค่ะ
นักการเมืองก็ไม่ได้ประโยชน์
อา
ไม่มีใครได้ประโยชน์ครับ
ค่ะ
เพราะผมจะบอกให้เลยว่าที่เขาชอบกล่าวอ้างว่าโพลเนี่ยมันจูงใจคน
ค่ะ
ให้คนเนี่ยเทคะแนนไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเราเคยสำรวจมาหลายรอบแล้วครับเรื่องของว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อิทธิพลของโพลต่อการตัดสินใจทางการเมือง
ตกลงมีอิทธิพลกับคนไหมคะ?
มีไหม
ไม่มีครับ
เคยทำวิจัยเรื่องนี้ด้วย
เคยทำครับไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
กำลังจะบอกว่าบางครั้งโพลออกมาแบบนี้ แต่พอถึงการเลือกตั้งจริงๆหักปากกานะคะ
ไม่เกี่ยวกัน หักปากกาเยอะ
แต่
หักปากกา
แยะเลย
แต่มัน
เซียนเลย หรือว่าโพลเนี่ยฉีกทิ้งเลย
อืม แต่มันต้องมีผลนะ
กลายเป็นอีกคนนึงคะแนนนำชนะไปคะแนนรอง
ไม่แต่มันต้องมีผลสิ เพราะว่าถ้าไม่มีผลนี่นะ ก็คงจะไม่มีคำสั่งห้ามทำก่อนวันเลือกตั้งเจ็ดวันใช่ไหม
กี่วันนะคะ
เขาเจ็ดวัน
อ่า ก็แสดงว่ามีผลดิครับ
เขาเขาเขาอย่างนี้ครับเขาบอกว่าห้ามเปิดเผยเขา
ห้ามเปิดเผย
ระเบียบข้อห้ามระเบียบเขาไม่ได้ห้ามทำ
อ่า ห้ามเปิดเผยใช่ใช่ห้ามเปิดเผย
เขาห้ามเปิดเผยเจ็ดวันเพราะเขากลัวว่าจะเป็นการชักนำ
อืม
คนให้รู้สึกเออเทไปทางไหนทางหนึ่งนะครับแต่ว่า
ครับ อันนี้อันนี้หมายถึงประเทศไทยใช่ไหม
ประเทศไทยประเทศไทย
เลือกตั้งไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่
ถูกต้องครับ
จะอบตตั้งแต่นู่นเลยผู้ใหญ่บ้านมานี่นะห้ามหมดเหรอ
ถูกต้องครับ ก็เจ็ดวัน เจ็ดวันเจ็ดวันเอ
ห้ามสุ่มหมดเล่ยเหรอ
อท้องถิ่นท้องถิ่น
หรือว่าห้ามแต่เฉพาะเอ่อกทมกลับเลือกตั้งใหญ่
เอ่อท้องถิ่นผมไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าถ้าก
ค่ะ
ครับ
ทมเนี่ยตอนนี้ก็มีประกาศแล้วเจ็ดวันก็
ค่ะ
ห้ามแน่นอน
คือนะครับห้ามแน่นอน
ตามระเบียบ
เขาให้เหตุผล
นะครับตามระเบียบ
ห้าม
ว่าไงฮะอาจารย์ไปชักจูงเขาไป
ก็คือ ใช่เขาก็
เข้าข้างฝ่ายเลือกตั้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเขามองไปทำนองนั้นว่ามันจะ
อืม
มันจะเป็นการเอ็นเอียงชักจูงคนให้เอ็นเทเออเบอร์นี้นำอะไรเงี้ย
ครับแต่อาจารย์บอกว่าผลวิจัยมันไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจนี่
ไม่เกี่ยวกันเราเคยเราเคยทำหลายรอบแล้ว
แล้วเขา แล้วเขาอ้างเหตุผลอย่างนั้น
คืออย่างนี้ผมจะให้ผมอธิบายนิดหนึ่งว่าทำไมบอกว่านักการเมืองได้ประโยชน์เวลาเราทำโพลตรง
ค่ะ
อืม
ๆถ้าเราทำโพลด้วยความตรงไปตรงมานักการเมืองได้ประโยชน์ตรงไหนตรงนี้เขาจะได้รู้ว่าคะแนนเสียงเขาเป็นยังไงที่
อืม
อาจจะได้ปรับยุทธวิธีนะ
แท้จริงเขาจะได้ปรับยุทธวิธีในการหาเสียง
ในการ
อ่าเช่น
ได้
หาเสียงไป
เช่นนักการเมืองกอไก่เนี่ย สมมุตินะคะ
อ่า
คะแนนนำเนี่ย เอ่อในแง่แต่มันมีเรื่องเกี่ยวกับกระแสด้วย
อืม
ใช่
พอคนที่คะแนนนำก็เหมือนกับภาพข่าวหรือว่าอะไรออกไปเนี่ยก็จะก็จะเหมือนเป็นต่อ
อืม
คนคะแนนรองก็รู้สึกใจคอไม่ดีไม่เชื่อโพลบ้างอะไรบ้าง
คือคนคนคะแนนเป็นรองก็มีอยู่ทางเดียวก็คือปรับยุทธวิธีเพื่อให้ตัวเองได้คะแนนมากขึ้น
อืม
ค่ะ
เท่านั้นเอง
แต่แต่ในแง่นั้นเขาไม่เชื่อเลยเขาบอกว่าโพลแต่ละโพลก็ไม่เหมือนกันบางโพลคะแนนนำบางโพลคะแนนรอง
อ๋อมันไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกมันสุ่มตัวอย่าง
มันสุ่ม
อ๋อ
ที่แตกต่างกัน
ต่างกันวิธีการวิธีการแต่ง
ใช่ไหมอย่าง
ค่ะ
สุ่มตัวอย่างที่แตกต่างกัน
เช่นสมมติว่ามีทั้งหมดห้าสิบเขตใช่ไหม
ครับ
เราอาจจะสุ่มสมมุตินะเราอาจจะสุ่มทางตะวันออกมากหน่อย
อืม
ไอ้พรรคหนึ่งก็นำถ้า
อืม
อืม
ไปสุ่มในกลางใจเมืองอ่าอีกพรรคหนึ่งก็นำใช่ไหมเ
อืม
ค่ะ
ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้
พราะฐานเสียงใครฐานเสียงมัน
ครับผม
อืม
ถูกไหมฮะ
อยู่ที่กลุ่มตัวอย่างเป็นสิ่ง
อืม
อยู่ที่กลุ่มตัวอย่างนะครับ
สำคัญ
แล้วก็คือ
เป็นปัจจัยสำคัญ
คืองี้ ผมเชื่อว่าโพลส่วนใหญ่เขาพยายามจะทำให้เป็นกลาง
ครับ
อืม
นะครับ นี่คือความเชื่อผม เพราะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่า การที่เขาทำออกมาเนี่ยนะครับ แน่นอนเขาต้องรักษาชื่อเสียงสถาบันชื่อเสียงของสำนักของเขา
ค่ะ
ไว้นะครับฉะนั้นเวลาโพลออกมาเนี่ยนะครับ ที่บอกว่าเวลาบอกว่าโพลคนนี้นำเนี่ยมันเป็นการชักจูงหรือเปล่า คือบางทีผมกลับมองว่าคือโพลเนี่ยบางทีคนไทยเนี่ยซีเรียสเกินไปกับโพล
ค่ะ
ฮะ
โพลเป็นแค่เพียงแค่การสำรวจความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้น
อืมฮะ
ไม่ได้บอกว่านี่คือความจริง
ค่ะ
แล้วปริมาณจำนวนตัวอย่างเนี่ยหน่วยตัวอย่างเนี่ยมันเกี่ยวไหม
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะทำอยู่ในหน่วยตัวอย่างอยู่ที่ประมาณพันขึ้น
เหรอฮะ
นะครับของเราก็อยู่ประมาณพันห้าพันหก
แต่ผมบอกว่าผมได้ข่าวที่อเมริกาเขาทำแค่ร้อยกว่าร้อยกว่ากลุ่มเองเขาก็รู้แล้ว
ร้อยกลุ่มก็ได้คืองี้การการการสำรวจในเชิงเชิงเชิงพวกนี้นะครับครับผม
ประธานาธิบดีนะเขา สำรวจไม่เยอะเขาสำรวจแค่ร้อยกว่ากลุ่ม
การสำรวจพวกนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้ตัว
ใช่ไหมกลุ่มแรงงานกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มสหภาพกลุ่มอะไรต่างกลุ่มแม่บ้านกลุ่มอะไรเงี้ย
ครับ จริงๆไอ้ตัวตัวอย่างเนี่ยถ้าเราเลือกตัวอย่างที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับหลักการของการทำทำวิจัยพวกนี้เนี่ย
อืม
การเลือกตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ
ฮะ
ต่อให้เลือกแค่หนึ่งตัวอย่างถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นตัวอย่างที่ถูกต้องและเปอร์เซ็นต์ประชากรตรงนั้นได้
ก็โป๊ะเลย
มันก็ถูกต้องแล้ว
อืม
ใช่ไหมอืม
นะครับ
จำนวนเกี่ยวไหมคะอย่างที่ลุงแจ่มถามมาเนี่ยว่าจริงๆแล้วบางคนก็มองว่าไปสำรวจแค่คนไม่กี่กลุ่มแล้วอาจจะไปฐานเสียงของนักการเมืองคนนั้นหรือกลุ่มนั้น
อือฮึ
อ่า
จำนวนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยทำตามโพลต่างๆที่เขาทำกันเนี่ยนะครับเขาควรจะต้องให้จำนวนอยู่ในระดับที่สามารถที่จะรับได้นะครับคือไม่ต่ำเกินไปหรือไม่
อืม
คือถามว่าสุถามจำนวนเยอะๆทำไมไม่ทำ
อืม
ผมถามว่าทำจำนวนเยอะทำทำไม
ค่ะ
นะครับ
ผลก็เหมือนกัน
ผลก็เหมือนกันทำเยอะทำน้อยผลก็เหมือนกันมันอาจจะต่างกันมันไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าฉันโดยทั่วไปแล้วเนี่ยและอย่างหนึ่งนะครับมันมีข้อจำกัดเรื่องของระยะเวลาในการทำโพลส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเก็บกันอยู่ประมาณนี้ครับพันกว่าไม่เกิน
ค่ะ ค่ะ
สองพัน ไล่ๆประมาณนี้
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ
อ่ะเอาเรื่องของโพลที่กำลังจะกำลังจะไม่แน่ใจว่าเป็นมีผลหรือเปล่าหรือว่าอย่างไรนะผลจะออกมาตามนั้นหรือเปล่านะคะในช่วงที่เรากำลังจะได้ตัวผู้ว่าคนใหม่นะคะ
อือฮึ
กี่วันแล้วเนี่ยเขาเขาหาเสียงกันมานานยัง
เรื่องของโพลเนี่ย มีผลไหม เป็นเดือนกว่าๆแล้วใช่ไหม
เดือนกว่าๆใช่ไหมอืม
อืม ครับผม
แล้วก็โพลเนี่ยคู่มากับการหาเสียงตลอด <laughs> มีผลไม่รู้ว่ามีผลกับใครหรือเปล่านะแต่มีผลกับผู้สมัครแน่ๆผู้สมัครบางท่านนะก็ให้สัมภาษณ์เอาไม่ต้องพูดถึงท่านผู้ชมดูข่าวก็อย่างหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเนี่ยนะคะท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่าไม่เชื่อโพล
อืม
อ่ะอย่างคนที่มีคะแนนนำในบางโพลเนี่ยนะอย่างพลตำรวจเอกพงศพัฒน์เนี่ยก็จะบอกว่า ขอบคุณโพลมากๆเลยและแล้วแต่คนนะคะ
คืออย่างนี้
เราเราสำรวจ <coughs> ข้างหลังนี้เราทำไหม
ทำครับนี่โค้งสี่โค้งสี่เพิ่งออก
ทำแล้ว วันไหนอาจารย์
ค่ะ
เอ่อโค้งสี่เนี่ยเราเอ่อเพิ่งส่งผลไปเมื่อเมื่อวานนะครับเราสำรวจเมื่อสิบสอง
ทำเมื่อไหร่ อ๋อ
สิบสามกุมภาพันธ์แล้วส่งผลเมื่อสิบสี่
เออ เสร็จเมื่อวานนี้เองวาเลนไทน์นี่นะอ้าว
เสร็จ เบลไทยเพิ่งส่งไปหยกนะครับ
ถึงวาเลนไทน์แล้ว
อ๋อ
นะครับผล
ค่ะ
ใครเป็นไงฮะ
ผลออกมาตอนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นยังไงคะ
ใครได้ดอกกุหลาบ
มันก็ ไล่ๆกับครั้งก่อน
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับโดย พลตำรวจเอกพงศพัฒน์เนี่ยนะครับก็ยังนำอยู่
เป็นไงฮะ อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้สำรวจ
ยี่สิบสาม
กลุ่มตัวอย่างในกรุงเทพทั้งหมดใช่ไหมทุกเขตนะฮะ
ใช่ครับผมครับผมทุกเขตครับ
ค่ะยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือหม่อม
ครับ ยี่สิบห้า
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
ราชวงศ์
คือคือ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพงศพัฒน์ นะครับ
เป็นดรสุขุมไอ้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
มุมสุขุมพันธ์ยี่เอาที่สุขุมพันธ์ยี่สิบสามนะครับแล้วก็พงศพัฒน์ยี่สิบห้า
ยี่สิบสาม
ค่ะ
ห่างกันสอง
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่การสำรวจเมื่อโค้งที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
โค้งสาม
อาจารย์ทำมากี่สี่โค้งใช่ไหม
มันก็ไล่ๆกัน นะครับโค้งนี่เป็น
อืม
เอาไล่แต่โค้งแรกดีไหมอาจารย์โค้งแรกเป็นไง
โค้งที่สี่ อ่ะไล่ตั้งแต่โค้งแรกนะครับ อ่ะผมผมไล่ตั้งแต่นี้ดีกว่า
อ่า
ไล่ตั้งแต่ก่อนก่อนก่อนการเลือกตั้งก่อนสมัครก่อนรับสมัครนิดหนึ่ง
อาจารย์ทำมาทั้งสี่โค้งเนี่ย เออ ก่อนสมัครโอเค
ก่อนรับสมัครนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ครั้งแรกเลยก่อนรับสมัครเนี่ยนะครับหม่อมสุขุมพันธ์นำอยู่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครั้งแรกในช่วงแรกๆที่รับสมัคร
ประมาณประมาณธันวาประมาณธันวา
หรือว่าเปิดตัวคะ
ธันวาประมาณปลายปลายธันวา
เปิดตัวอ่ะยังไม่ยัง
อืม
ช่วงช่วงปีใหม่
ไม่ได้
ครับ
ยังไม่รับสมัครยังไม่ได้สมัคร
อาจจะไม่สมัครแต่เปิดตัวแล้วว่า
ยังไม่เปิดตัว
คือคือรู้แล้วว่าใครสมัครบ้าง
ยังยังอ่าแต่ก็ยังแบบไม่เปิดนะยังไม่บอก
นะครับ ปลายธันวาเนี่ยหม่อมสุขุมพันธ์เนี่ยได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พงศพัฒน์ได้ ยี่สิบห้า แล้วก็ ท่านเสรีได้ สิบสาม
ค่ะ
นะครับพอมาต้นมกราก่อนก่อนรับสมัครไม่กี่วัน
ค่ะ
ครับ
นะครับ หม่อมก็ยี่สิบสี่
อืม
นะครับแล้วก็พงศพัฒน์ก็สิบเจ็ด
อืม
นะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ไม่ตัดสินใจเริ่มเยอะขึ้น
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โหสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
จาก จากยี่สิบแปด ขึ้นมาเป็น สี่สิบ
ค่ะ
นะครับเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆคือ
ทั้งทั้งที่ครั้งที่สามใช่ไหมคะ
อันนี้อันนี้คืออันนี้คือก่อนสมัคร
อ่ะก่อนสมัคร
พอสมัครปั๊บเราจำได้ผมจำได้สมัครมันสิบมกราถ้าจำไม่ผิด
อ่า
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อาทิตย์แรกของการสมัครเราไปสัมภาษณ์เก็บข้อมูลนะครับ
อืม
หม่อมเนี่ยยังคงนำอยู่คือหล่นมาจากยี่สิบสี่เหลือยี่สิบ
ค่ะ
อืมครับ
นะครับ คุณพงศพัฒน์จากสิบเจ็ดเนี่ยขึ้นเป็นสิบเก้า
อืม
ครับแต่
นะครับ แต่คนที่ไม่ตัดใจมันเพิ่มขึ้นทันทีขึ้นเป็น
ค่ะ
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
คิดว่าเพราะอะไรอาจารย์คิดว่าเพราะอะไร
อันนี้อาจจะอธิบายได้ว่าเนื่องจากตอนที่เราไปสัมภาษณ์ไปเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นช่วงระหว่างการรับสมัคร คือ
อืม
อืม
เป็นอาทิตย์ของการรับสมัคร
ครับ
ยังไม่ได้มีนโยบาย
เขาอาจจะยังเขาอาจจะยังรอรอดูก่อนว่าว่าจะมีใคร
ค่ะ
นโยบายอะไรป่ะ
มีนโยบายอะไรบ้างมีใคร
ค่ะเป็น
อืม
สมัครเพิ่มเติมไหม
เป็นตัวชี้วัดสำคัญเหมือนกันถ้าในแง่ของการเมืองเวลานักการเมืองมองหรือเวลาเจ้าของคนที่เป็นผู้สมัครเนี่ยเขาก็จะมองว่ากลุ่มนี้แหละจะต้องไปแย่งกัน
ใช่ครับ อืม
ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นตัวชี้ขาดในคืนก่อนที่จะลงคะแนน
ใช่ครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมผมเอาให้จบแล้วเดี๋ยว
โอเค
ค่ะเชิญค่ะ
ผมอธิบายให้ฟังว่าว่าไอ้ไอ้ที่ที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย
ครั้งที่
ผมมีความเชื่อว่ายังไง
ค่ะ
อ่ะครับโอเค
นะครับ
ครั้งที่
ไม่เป็นไร
พอโค้งสองโค้งสองคืออาทิตย์ถัดมานะ
ต่อไปโค้งที่สอง
อืม
ครับอาทิตย์ถัดมาเนี่ยแล้วก็เป็นอาทิตย์แรกที่คุณพงศพัฒน์เนี่ยนำหม่อม
อืม
ก็คือเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่หม่อมเหลือ
ช่วง
สิบเก้า
ช่วงมกราเหรอฮะ
ค่ะ
นะครับก็คือก็คืออาทิตย์ที่สองหลังจากอาทิตย์หลังถัดจากการสมัครนะครับ
อืม อืมฮะ
พอโค้งสามอาทิตย์ที่แล้ว
อืม
นะครับหม่อมเนี่ยก็ยังตามพงศพัฒน์อยู่แต่หม่อมขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
ขึ้นมา ขึ้นมานิดนึง
คะแนนขึ้นมา
ยี่สิบจาก
แต่นี้
เหมือนกัน
สิบเก้าเป็นยี่สิบสอง
จาก จากที่เคยห่างกันประมาณเอ่อสุประมาณสักเท่าไหร่นะครับประมาณสี่
สี่
เกิดเหลือห่างกันประมาณหนึ่งกว่า
อา
อืมก็ดีขึ้น
นะครับดีขึ้นพอล่าล่า
ดีขึ้น แต่ก็ยังตามอยู่
ยังตามอยู่พอล่า
แต่ของคุณพงศพัฒน์ก็ดีขึ้น
ครับผมล่าสุดคือที่เราส่งผลเมื่อวาน
ค่ะ
เนี่ย
นะครับก็คือ
โค้งสี่อ่า
โค้งสี่โค้งสุดท้ายโค้งโค้งยังไม่สุดท้ายโค้งสี่นะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณพงศพัฒน์เนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้
หม่อมสุมพันธ์เนี่ยยี่สิบสามห่างกันสอง
ก็
ค่ะ
ซึ่ง
ยังขึ้นทั้งคู่นะ
ครับผมใช่ครับยังขึ้นทั้งคู่
ใช่ไหมคุณ คุณพลตำรวจเอกพงศทัศน์เนี่ยก็จากยี่สิบสี่เป็นยี่สิบห้าจุดสองศูนย์แต่ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นี่ก็ยี่สิบ
ครับผม ครับผม หม่อมก็ยี่สิบสองเป็นยี่สิบสาม ก็ขึ้นมาเหมือนกัน
ก็ถือว่าไม่ห่างกัน
สองก็ขึ้นทั้งคู่เลย
ขึ้นทั้งคู่นะครับทีนี้
ขึ้นทั้งคู่
อืม
ที่พอขึ้นมาขึ้นมาเสร็จตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งแต่ส่วนที่น่าสนใจคือส่วนนี้ครับส่วนของคนยังไม่ตัดสินใจและคนที่ตั้งใจจะโหวตโน
ค่ะ แหม กำลังจะดูตรงนี้เลยเยอะเหมือนกันนะคะสี่
ครับ
ไม่ตัดสินใจเนี่ยมันขึ้นมันอยู่ที่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่าๆไล่ๆกับคราวที่แล้วคราวที่แล้วก็สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ทั้งๆที่ อาจารย์
อืม
นะครับ
คะทั้งที่เป็นช่วงโค้งจะที่สี่ด้วย ยังเยอะอยู่เลยกลุ่มนี้
คือคืออย่างนี้เราบอกว่าเขาไม่ตัดสินใจเนี่ยอันนี้คงพูดยากผมเชื่ออย่างนี้นะครับผมเชื่อแม้เขาจะบอกเขาไม่ตัดสินใจแต่ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เขามีคนอยู่ในใจแล้ว
ฮะ
ค่ะ มีคำตอบอยู่ในใจแล้ว
อืมแต่
ครับถ้าเวลาเลือก
ว่าจะเลือกใคร
ไม่บอก
อ่าแต่เขาเขามีคำตอบอยู่ในใจแล้ว
แล้วทำไมเขาไม่บอกอะ
นะ หนึ่งเขาอาจจะไม่อยากบอก
ค่ะ
ครับ
สองเขาอาจจะไม่อยากคอมมิต
ค่ะ
อืม
คือไม่อยากผูกมัดว่าเขาจะเลือกคนคนนี้แน่นอน
ครับ
ค่ะ
เขาไม่อยากผูกมัดว่าเขาจะเลือกคนคนนี้แน่นอน
ที่ยังไม่ตัดสินใจนี่รวมไปถึงคนที่ไม่ไปไหมไม่ไปใช้สิทธิ์หรือเปล่า
อาจจะรวมด้วยก็ได้แต่อาจจะรวมด้วยก็ได้นะครับคืออย่างนี้ผู้ที่ไม่ตัดสินใจเนี่ยนะครับเท่าที่เท่าที่ผมผมลองลองพิจารณาดูนะครับ
หรือเราแยกออกมา ครับ
ค่ะ
เช่นสมมติว่าอ่ะสมมติจะโทรไปถามคุณวิทูลคุณวิทูลจะบอกว่า
อืม
มันไม่ตัดสินใจ
ยัง
แต่คุณวิทูลอาจจะมีคนอยู่ในใจแล้วก็ได้แ
อืม
อืม
ต่เพียงแต่ว่าไม่อยากคอมมิตว่าจะเลือกคนนี้
ค่ะ
ครับ
อาจจะขอรอดูใกล้ๆก่อนว่า
อา
มันจะเป็นยังไง
ว่าถึงเวลาใกล้ๆแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเช่น
ค่ะ
ครับ
คนคนนี้อยู่ดี มีปัญหาที่แบบ
อืม
เป็นจุดด่างพร้อยขึ้นมาอาจจะเปลี่ยนใจได้ก็ได้ในวินาทีสุดท้าย
ครับ อืม
ค่ะบางคนอาจจะเปลี่ยนข้ามไปเลย
นะครับ อาอาจจะเปลี่ยนข้ามไปเลย
จากคนนี้เป็นอีกคนหนึ่ง
เลือกเบื่ออาจจะไปเลือกอย่างอื่นเลยที่ที่อีกอีกประเด็นที่สำคัญนะครับอีกประเด็นที่สำคัญคือโหวตโนสิครับ
ค่ะ ฝั่งตรงกันข้าม อะไรอย่างงี้ ค่ะ
โหวต
มีเหรอฮะ
ไม่เลือกใครเลย
โนเนี่ยเออมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ
โหวตโนคือ
เอ๊ะมันจะเหมือน
จาก
ไม่เอาใช่ไหม
การเมืองใหญ่ที่เคยเลือกตั้งในที่ผ่านมา
ครับผม จากจากหนึ่งเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาตลอดจนถึงโค้งสาม
ค่ะ
หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดโค้งสี่ขึ้นถึง สามจุดเก้า เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แล้วครับ
ไม่ไปใช้สิทธิ์
เยอะมากนะคะ
คือไปครับแต่จะโหวตโนไม่เลือกใคร
อ๋อไปแต่โหวตโน
ไปแต่โหวต
ไป
อ๋อ
โนครับ
แต่ไม่เลือกใคร
ไม่เลือกใครครับ
มันก็ไม่เอาเลย
ไม่ถูกใจใครเลย
ไม่ถูกใจใครเลย
อืมและอันดับสามเป็นไงฮะ
อันดับสามเนี่ยคือท่านเสรีพิสุทธิ์นะครับเสรีพิสุทธิ์ส่วนใหญ่ท่านก็คะแนนก็จะประมาณนี้อยู่ประมาณ
ดีพิสุทธิ์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
นะครับแต่ล่าสุดท่านก็หล่นมานิดหนึ่งเหลือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
นะครับก็คะแนนก็ร่วงมาเป็นไปได้ว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจาก
ครับ อืม
คือคนมองแล้วว่า คะแนนท่านตามมาก
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นคนส่วนหนึ่งอาจจะ โหวตโนมากขึ้น
ครับ
นะครับโหวตโนมากขึ้นแล้วก็กลุ่มคนยังไม่ตัดสินใจอีกส่วนหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าคนกลุ่มไม่ตัดสินใจเนี่ยนะครับถึงเวลาแล้วเนี่ยพอวันเลือกตั้งจริงเขาก็ตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คงจะตัดสินใจเองว่าเขาจะเลือกใครแล้วผมเชื่อว่าคะแนนจากตรง
ครับ อืม
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย จะกระจายไปที่ผู้สมัคร
อืม
ฮะ
ก็ต้องไปวัดกันตรงนี้ว่าจะ
นะครับ
อาจารย์
แย่งสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะเกือบสี่สิบสอง
ใช่ครับ
เนี่ย เอ่อ ได้กันมากน้อยแค่ไหน และไปอยู่ที่ใคร
อืม
อืม
นะคะ จะเป็นตัวชี้ขาดเลย
เราถามต่อไหมว่าอาจารย์ว่าที่คุณไม่ตัดสินใจอ่ะคุณรออะไร
ค่ะ มีคำถาม
ถาม
คุณ
ใช่ไหมคะ
ครับถามถาม
คุณจะรออะไรทำไมคุณไม่ตัดสินใจ
ถามว่าทำไมทำไมไม่ตัดสินใจส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะบอกว่ารอดูนโยบายใดเหมาะสม
อืม เมื่อเหรอ
ส่วนใหญ่เขาก็พูดเรื่องนโยบายนโยบายใดเหมาะสม
รอ
ก็อะไร
รอรอดู
อะไรเงี้ย
รถติดใช่ไหม
นโยบาย
อ่า
กรุงเทพก็รถติด
ค่ะ
รถติดอ่าประมาณนั้น
ทางเท้า อ่า
ค่ะ
แค่นี้ใช่ไหม
นะครับ
อ่าอันนี้เป็นเป็น
ครับผม
เป็นเปอร์เซ็นต์หลักๆเลยที่เขาจะรอดู
อ่า
อืม
มันถึงต้องเป็นที่มาของการดีเบต ดูวิธีคิดแนวคิดของ
อืม
เราประกาศไหมถ้าเราจะหาเสียงนะให้ขายขาวให้ขายของทางเท้าได้เลย
ของผู้สมัครด้วยนะ ค่ะไป
อืมอ่ะอย่าง
ได้ไหมอย่าง
อุบอุบ
อย่าง
นี้ได้ไหม
กันไว้
อย่างคน
จะได้คะแนนไหม
นะคะ
<laughs> เออมันคงจะได้คะแนนระดับหนึ่งนะครับแต่คงได้ไม่หมดนะครับคนที่รู้สึก
ค่ะ
อ๋อครับ
รำคาญกับรถติดเพราะเนื่องจากคนเดินบนทางเท้าไม่ได้ต้องมาเดินบนถนนเนี่ย
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
ใช่
เขาก็จะเริ่ม
อาจารย์คะ
ใช่
เปลี่ยนอีกมุมหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวมาคุยกันต่อ
ครับผม
เพราะว่าอีกหลายเรื่องเลย ดูซิว่า เอ๊ะ คนจริงๆแล้ว คนกรุงเทพเนี่ย ส่วนใหญ่เขาต้องการอะไรกันด้วยนะคะ
อืม
เพราะว่าทีมข่าวของเรา Komchadluek tv เองก็ทำควบคู่ไปเหมือนกันในการ
ครับผม
อืม
ไปขอคำตอบนะคะ จากคนกรุงนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรด้วยเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะมาถามในส่วนของสถาบันนะคะ นิด้านะคะ เรื่องของการทำโพลต่อ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ